สวัสดีครับพวกผมแทน Easy Go นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทางเชื่อม ระหว่างสถานีบางกะปิกับ เดอะมอลล์บางกะปินะครับ เรามาดูกันว่า ตรงทางเชื่อมนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ รับชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแตะบัตรออกก่อนนะครับ อ๋อ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะไปทางเชื่อมของ เดอะมอลล์บางกะปิกับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีบางกะปินะครับ ซึ่งทางออกอยู่ที่ทางออกที่สองกับสามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางเชื่อมกันเลยครับ ตามผมมาเลยครับ และตรงนี้นะครับก็คือทางเชื่อมนะครับ ที่จะไป เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ก็คือทางออกที่สองและสามนะครับ บางกะปิก็ มาทางนี้ได้เลยนะครับเดอะมอลล์บางกะปินะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมายังทางเชื่อมของ เดอะมอลล์บางกะปิกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีบางกะปินะครับ ตามผมมาเลยครับ และที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ ทางขึ้นรถไฟ สถานีเดอะมอลล์สถานีขอไปครับ สถานีบางกะปินะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงทางออกที่สองและสามนะครับ และเดี๋ยวผมให้ทุกท่าน ได้ชมตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ว่าทางเชื่อมจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือแมคโครนะครับ ของใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ตอนนี้เราอยู่บนทางเชื่อม ที่จะไปเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับ และตรงนี้นะครับ ถ้าไปเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ไปเดอะมอลล์ไลฟ์ขออภัยครับ ไปเดอะมอลล์ไลฟ์สไตล์บางกะปินะครับ ออกทางออกที่สามนะครับ มาออกทางออกที่สามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้มาถึง ผมกำลังจะไปทางขอไปครับ ผมกำลังไปทางออกที่สามนะครับ ซึ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็คือ The Mall Lifestyle บางกะปินะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้คุณดูภายหลังนะครับ ว่าภายในมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง หรือว่ายังคงรูปแบบเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ และตรงนี้ก็คือ Skywalk นะครับ ที่จะไป The Mall Lifestyle บางกะปินะครับ เดี๋ยวเราไปลงไปบันไดกันเลยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมี ลิฟต์บริการสำหรับผู้พิการหรือผู้สูงอายุนะครับเราไปกันต่อเลยครับ
เราลงบันไดตรงนี้นะฮะทุกคน
เราไปกันต่อเลยครับ
หรือว่าถ้าใครเขาสะดวกก็ลงลิฟต์ที่ด้านซ้ายก็ได้นะครับ
ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดกล้องถ้าเกิดมีความสั่นของกล้องนะครับ
รวมถึงคนพิการผู้สูงอายุนะฮะคนพิการที่นั่งวีลแชร์นะครับ ลงไปแล้วเลี้ยวซ้ายที่หัวมุมตรงนี้นะฮะก็จะเป็นทางเล็กๆนะฮะก็จะมีป้ายบอกนะครับทางเชื่อมต่อไปห้างเดอะมอลล์น้อมจิตนะฮะ เดอะมอลล์ก็จะอยู่ฝั่งขวา
ตรงนี้นะครับคือทางเชื่อมต่อ ไปห้างเดอะมอลล์ slash น้อมจิตนะครับ ตามผมมาเลยครับ และนี่ครับที่ท่านเห็นตรงนี้ก็คือทางเชื่อมที่ไปเดอะมอลล์บางกะปินั่นเองนะครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับทางเชื่อมนะครับ แล้วเมื่อคุณลงมาจากสถานีบางกะปิแล้วนะครับให้เดินมาตามเส้นทางนี้นะครับก็จะมาโผล่ ตรงทางเชื่อมที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับมันจะมีบันไดให้ท่านได้ลงมาแล้วก็จะมีซอกเล็กๆอยู่ตรงนู้นนะครับให้ท่านเดินมาไปยังเดอะมอลล์บางกะปิที่อยู่ฝั่งตรงนู้นนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินทางไปเดอะมอลล์บางกะปิไปกันเลยครับ ตรงนี้นะครับผมได้อยู่ตรงทางเชื่อมที่จะไปเดอะมอลล์ไลฟ์ สโตร์เดอะมอลล์บางกะปินะครับถ้าเกิดผมพูดชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ และที่ท่านเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับก็คือ ทางเชื่อมที่จะไปเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ซึ่ง ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับซึ่งถ้าเกิดเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งให้ท่านได้ทราบกันนะครับ รวมถึงบริเวณ ตรงด้านนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดทางเสร็จยังไงเดี๋ยวผมมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่า จะมีอะไร เกิดขึ้นขอไปครับตรงนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามคลิปหน้านะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมได้มาถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับ ผมกำลังเดินลงนะครับเมื่อก่อนตรงนี้นะครับเมื่อก่อนตรงนี้นะครับ เป็นสะพานลอยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับผมขออภัยด้วยครับถ้าเกิดผมพูดผิดหรือพูดย้ำนะครับขออภัยด้วยนะครับ โอเคเรามาถึงแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง Tan Easy Go สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ